ค่ะมาดูยางแม่ปั้มเบรกของ Toyota กันต่อเลยนะคะ ตัวนี้เป็น Toyota AE100 นะคะ AE ตอง1 High Torque นะคะ 13/16 ก็ใช้ได้หลายรุ่นเลยนะคะ ต้องเทียบนะคะ ตัวนี้ เทียบสำคัญเลยต้องถอดเทียบนะคะ มีลูกยางทั้งหมด 4 ตัว 4 ตัวแบบนี้นะคะ โอเค จะมีลูกยางที่เหมือนกันอยู่ 2 ตัวก็คือ 2 ตัวนี้นะคะ เขาจะมีร่อง ตัวนี้จะเป็นตัวบางนะคะ ตัวนี้จะหนากว่านะคะ ตัวร่องเขาก็จะมีร่องแบบนี้นะคะ ด้านบ่าด้านหลังแบบนี้ เรามาดูรูในกันก่อนนะคะ วัดตามกันแบบนี้เลย 11 มิลนะคะ รูในแล้วก็ขอบนอกนะคะ ขอบนอก 19.5 มิล แล้วก็ 4 มิลนะคะ ตัวบางนะคะ ตัวบางตัวนี้ไม่มีร่องนะคะ อยู่ที่ 11.5 มิลนะคะ 11.5 มิล แล้วก็ 20 มิลนะคะ 20 มิล แล้วก็ 5 มิลความหนานะคะ ตัวนี้ตัวหนาสุดนะคะ หนาสุดรูในอยู่ที่ 11.5 ขอบนอกจะอยู่ที่ 18 มิล ความหนาจะอยู่ที่ 7 มิลนะคะ